เฮียสโนเบลมาว่ะ
มา
อันนี้มาในนาม แอล เค หรือยังไงครับเนี่ย
เสียไม่ได้ครับ
อ๋อโอเคครับหยอกครับหยอกครับเอาแล้ว
คือคือตอนนี้ไปเปิดเปิด Google เยอะคือแบบแหลกมากเลยพี่ตอนเนี้ย
เจ๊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 
ต้อง I have CPU ครับพี่คอมหวานข้าวสารแรงครับซื้อคอมแถมข้าวครับ
เย้
มึงนี่ท่องมาเยอะนะไอไอออตตี้ฮะเดี๋ยวกูตบ
มันไม่พูดมั่วเลย
ให้ร้อยขาย
ลองเมาส์เราเดี๋ยวนี้เขาไม่แถมเราข้าว
ไปใส่สูตร
มาม่า
มี keycap แล้วด้วยนะครับตอนนี้มีของสีขาว I have ครับแล้วก็สีดำ เจ เค นะครับ
โอเค
มาม่าด้วยครับอย่าลืมอุดหนุนกันด้วยนะครับ
โอเคพูดไปน้องไอ้พูดไปพูดไปพูดไปไอสัตว์พูดไป
ของตลาดเลยน่ะดูทรงแล้ว
พี่เปามี product ใหม่ด้วยนี่
พี่ไม่ได้เดี๋ยวผมพูดให้ฟังพี่พี่
อะไรนะครับ
เดี๋ยวผมพูดให้เดี๋ยวผมพูดให้
พี่พี่มี product ใหม่ด้วยนี่
ฮัลโหลเพื่อน
เหรอ
เพื่อน
ไอ้ภูมิพาพายกล้าไปเอาของ
เพื่อนมานี่ก่อน
ไปโฆษณา
มึงมึงมึงได้กินมาม่ารสใหม่ของพี่เปายังโคตรอร่อยอ่ะ
ต้มยำน้ำปลาร้าแม่อีแหม่มใช่ไหม
ไอ้พี่อ่ะ
ไม่ใช่โทษที
ไม่ใช่แล้ว ไม่พี่เปาเขาทำมาใหม่ เวลาหิวกลางคืนหิวอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราเล่นน่ะมันมันจะมีช่วงเราหิวหิวอะไรมากๆ
อ่า
เราสามารถสั่งอันนี้ได้
หิวอะไรอ่ะมึงหิวอะไรส่วนมากหิวข้าวหรือหิวอะไร
หิวมาม่าครับ
อ๋อโอเค
หรือว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
เอางี้เอางี้เอางี้ ทุกคนในเนี้ยอยากกินอยากกินมาม่ารสนี้ป่ะน้ำปลาร้าแม่แหม่ม ทุกคนพูดปุ๊บหิวปั๊บท้องร้องเลยอ่ะพี่เปารบกวนทำด้วยนะครับ
ว่ากันให้กันตรงนี้กูเหมือนแบบ
อย่าตอมอแล้วนะอย่าตอตอมอนะ
กินหนึ่งรอบต้องล้างท้อง
ฮัลโหลเฮียผมมาแล้วเฮียผมมาแล้ว
โอเคโอเค ไปเอาของหรือยังเบล
ไอไอโซนเรื่องกล่องส้มกล่องซ่อมอะไรมึงจัดการเรียบร้อยใช่ป่ะ
เอาเลยไปเอาเลย
มามา
เอาอยู่ไหนอะ
โอเคพี่ไม่เกี่ยวแล้วนะ
ตู้ไปครับใครยังไม่มี
สูตรเดิมนะสูตรเดิมนะ
ตู้เลยน้องไป
ไม่ได้ของไปหน้าตู้
ไปครับไปครับไปครับ
ไอโซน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 
ว่าไงเพื่อน
ต่อยต่อยต่อย
มาถามมานิดนึงดิถามนิดนึง
เพื่อนบัฟทีมนะ
ไอ power shot นี้มันใช้มันมันจะคืนค่าทั้งหมดเลยใช่ป่ะ
มันจะเต็มทั้งเลือดทั้งเกาะเลยเพื่อน
บัฟเพื่อนกูไร้สัตว์
โอเคก็คือใช้ตอนจังหวะจะตายเลยใช่ป่ะ
ของไปเอาของ
แล้วมัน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  delay มันมาเร็วป่ะ
ใช้เหมือนเกาะ delay เหมือนเกาะ
ไอ้เหี้ยแต่ที่นี่แม่ง delay นะ
มีอยู่
กดเกาะต้องกดกดทันๆเลยนะไม่เหมือนแฟมนะ ที่แฟมมันขึ้นไว
ปุ๊บแล้วขึ้นปั๊บเลยมันรอประมาณสองวิอ่ะ
สองวิใช่ป่ะโอเค
ยังไม่ได้กล่องซ่อมเลยอ่ะ
โอเคโอเค
คุณได้ให้ผมเล่นแบบไหน
ไม่ปกติเล่นสไตล์ไหน
แชทเรามีคนเข้าครบทุกคนแล้วใช่ไหมครับพี่
กูขอกูขอเป็นปืนนะวันนี้กูขอเล่นปืนนะ
ใครยังไม่มีรักแชทครับ
ดูเพื่อนกันเพื่อนแล้วก็ดูตัวชูฝั่งมันละ
โอ้เล่นหลังใช่ไหม
ดักแชท เอ็ม ดี โอเคอะไรเนี่ย
อ่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อะไรหรอกแค่ถามเฉยๆว่าเล่นสไตล์ไหนเพราะว่าคิดว่าเล่นแยก
มึงเพื่ออะไร
เล่นแยกก็ไม่เป็นไรแต่ว่า
ผมกรุ๊ป
แค่แค่จะบอกว่าเสียงแกเป็นคนเสียงดังอ่ะแกตะโกนให้เพื่อนถ้าเห็นเพื่อนแหลมมาให้เพื่อนวิ่งกลับมาได้ไหม
ได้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 
แค่นั้นเองแค่ฝากเรื่องแค่นั้นแหละ
ได้ได้ได้ครับ
สไตล์เล่นไปเลยสไตล์แกไม่ต้องคิดมาก
แล้วกูอ่ะกูเล่นปืนใช่ไหมโซนเหมือนเดิมใช่ป่ะกูอ่ะ
ใช่เพื่อนเล่น
โอเคเพื่อน
ปืนก็ได้
เพราะปืนเราน้อยอ่ะ
หลักก่อนถูกถูก
เออเออพอมันจะยังไงก็ถ้ามันจวนตัวไงค่อยเปลี่ยนอาวุธจบ
คือถ้าผมถ้าสมมติว่าแบบผมเห็นคนไหนแหลมก็คือผมให้ผมสั่งเหรอหรือหรือไง
สั่งได้เลย
ให้เพื่อนมาเล่นด้วยกัน
อ๋อโอเคได้ได้ได้กรุ๊ปเรียกเรียกกรุ๊ปใช่ป่ะกรุ๊ปกรุ๊ปทีมนี้ใช่ไหม
เออไปเล่นด้วยกันไปเล่นด้วยกันเพราะว่าเพราะบางทีน้องๆมันน่าจะแบบ
ตาแตกอ่ะ
มันน่าจะแบบแหลมไปเล่นคนเดียวมันเก่งคนเดียวกันไงน้องๆอ่ะจากเท่าที่ดูนะเคยซ้อม
พี่ทำงานเสร็จแล้วนะแชทด่าพี่ปอไม่ได้แล้วนะแบบแบบ
ได้งั้นงั้นลุงฝากบอกให้ผมด้วยก็ได้เดี๋ยวผมบอกให้
แบบ
ไม่เป็นไร
บอกพี่เปาด้วยนะครับว่าแบบพี่อธิบายอย่างนี้นะครับว่าพี่ทำงานของพี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นอาจะจะว่าพี่เปาแบบเล่นแต่เกมไม่ได้นะครับเพราะว่าอันเนี้ยปกติแล้วมันก็จะทำงานอยู่แต่ว่าอันเนี้ยมัน
จะรวมกันตรงนี้เหรอ
เดี๋ยวเราต้องไปตลาด
เอาของที่ใครอ่ะ
เก็บตู้แดง
เกือบ
ก็เดี๋ยวไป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 นี่ไงไปแลนด์ไงสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มีเพนเท่าไหร่เพื่อนมีเพนกับก่อเท่าไหร่
เพนเพนในตัวกูเหรอ
ใช่ใช่
ร้อยสิบหกหกสิบเอ็ด
อันนี้อันนี้
พอแหละ
เอาหกสิบเอ็ดใช่ป่ะโอเค
เอาก่อใส่กี่ตัวเดียวกูไปเอาใหม่ได้กูมีอยู่สวัสดีครับยุเหรอ
เท่านั้นแหละ
ยุเหรอใครอะเอ่ย
ถอดถอดถอดรองเท้าโอซีหน่อยครับ
พาโลพาโล
ใครอ๋อพะโลพะโลสวัสดีครับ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 น้อง
ได้ได้เดี๋ยวกูถอดเชิญ
แม่ใช้
แกได้เลย
ขวานนะเพราะว่า
ไม่ซูนกูจะเอาเกาะใส่กี่ตัวในเมื่อมันใส่ได้ไม่จำกัดเนี่ย
หกสิบหกสิบก็ได้
ขนาดแบบเปิด
โอเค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 
ผมเอามาอยู่ผมเอามาร้อยหนึ่ง
พี่ชายใหญ่สวัสดีครับพี่ชายใหญ่สวัสดีครับ
โอ้ยสวัสดีครับไอ้หน้าเหี้ยสวัสดีครับ
อีกสี่นาทีเหรอ
เบากันไปแล้วเพื่อนกันไปแล้ว
สวัสดีสวัสดีครับหน้าส้นตีนสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับหมาแก่ครับ
ผมไม่โกรธพี่หรอกพี่จะทำอะไรก็แล้วแต่พี่อ่ะ
มึงด่ากูได้มึงด่ากูได้มึงให้เพื่อนมึงวันหนึ่งแค่นั้นแหละ
ไอเป็ดนี้เมียริเป็ด
ผมเป็นผมเป็นเพื่อนพี่ทุกวัน
อ๋อเหรอได้ข่าวรับหลังกูตลอดนี่ไอ้ซุดไอ้เหี้ย
ไม่เคยนะ
โอเคโอเค
เจอหน้าก็โดนด่าประจำนะ
โอเคกูด่าไปจับกลุ่ม
ครับกลุ่มห้า
พี่เกินแล้วพี่
คันนี้
ย่อเลยย่อเลยพี่
ชาลีเอาของยังอ่ะชาลี
เอาแล้วเอาแล้ว
คนโหด
เอสิบแปดน้ำเงินขาด
โอเคครับโอเคครับ
ตามตามขึ้นมาตาม
ชาลีจะ
ขึ้นรถไม่ได้
คนแล้วนะฮัลโหล
เฮ้ยใครยืนข้างล่างเต้น
คนนึงอะคนนึงอะคนนึง
แล้วจะไปเฟรมมัน drop จังวะ
คนนึงขอคนนึง
คนนึงขึ้นมาหน่อย
กลุ่มกูคนหนึ่งเฮ้ย
ที่แปดที่แปดขาคนนึงที่แปดขาคนนึงไอโป้
เดี๋ยวรอข้างในก่อนรอข้างในก่อนข้างในกี่คนอ่ะ
ขึ้นมาดิ
พี่ปาเซ็ตของมันยังพี่ชาย
เรียบร้อยแล้วต่อไปจะเซตหน้ามึงอะ
คนพี่
เซ็ตหย่อสุดต่อ
สี่ห้าคนห้าคน
สอง
สุดคอ
ใส่
สองห่อใส่ไข่อะนะ
นั่งเลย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 นั่ง
ไม่คนนึงพี่เกิงเหรอ
การที่เราจับมาม่าสองมือก็ไม่ได้แปลว่าอะไรพี่
เว้ยหน้าสุดตีนเฮียดีไอสัตว์
ที่ไม่มีคู่
ประมาณประมาณสามสิบสามคนข้างในสามสิบสามคน
พี่เปาวันนี้ยาวนะพี่ยาวแล้วตรงเนี้ย
เดี๋ยวรอเฮียจัดให้
ยาวเลยนะ
ยาวอะไร
กว่าจะจบอะโคตรยาว
กูกูทำงานเสร็จแล้วไม่เป็นไรกูไม่ได้ห่วงกูพร้อม
ประมาณสามสามสามสี่ประมาณนั้น
กูทำงานของกูเสร็จแล้ว
ไอ้ตั้มการที่เราจะจับมาม่าสองสองมือก็ดีกว่าทำไม
มึงให้ไอ้เฮียตั้มมันกั้นหายใจก่อนเถอะไอสัตว์
จับคู่เลยไอ้ไอ้จับ
ไหนเอามาให้หอม
จับกลุ่มเลย เข้ากลุ่มเลย
ใครมีมีใครนั่งคนเดียวไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้ากลุ่มก่อนเข้ากลุ่มก่อนเข้ากลุ่มก่อน
วอตวอลไม่มีคิวนะ
เราคำผมผม
มีครับมีครับ
ผมไปกองเข้ามา
ไม่มีครับไม่มี
ไม่ได้ย้ายนะ
ไม่มีคิวแล้ว
ฟังนะ ไม่ได้ย้ายออกจาก เจ เค
เฮ้ยจับกลุ่มเลย
แป๊บนึงนะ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 เก็บโทรศัพท์ก่อน
จับกลุ่มจับมาแล้วพี่มาแล้วมา
ไอ้โซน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  พี่ต้องเอาโทรศัพท์เก็บไว้เอาเก็บไว้กาลาดนะโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปเก็บตู้แดงเนาะ
โทรศัพท์เก็บไว้กาลาดโอเคกูมีกูมีกูมีสี่เครื่องมีโทรศัพท์กี่เครื่องอ่ะ
มึงดูรูปมึงดิ
กล้าไปรวมดิ
เฮ้ยกล้ามึงมึนอะไรอ่ะ
เฮียมึงเหมือนเฮียอะไรของมันวะ
เอ้ยขอขอได้ดิขอให้กูด้วยดิเดี๋ยวกูจะได้ไปเก็บที่ตู้แดงอ่ะ
พี่เปาเก็บ
กูมีสี่เครื่อง
พี่
ใครยังไม่ได้ของอ่ะ
สามห้าคนสามห้าคนเป๊ะเลยสามห้าคนเป๊ะเลยเป๊ะเลย
พี่ลำโบพี่ลิ
จำ
อันนี้ใครอ่ะ
ขอเลยขอเลยขอพี่โจ
ด้วยจำหน้าเพื่อน